ให้เสียงภาษาไทยโดยนีโรสตูดิโอ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยขุดเข้าไปเอ้ย ในนี้ต้องมีน้ำเยอะแน่ๆเลย ทำอะไรอ่ะ อ่ะ บีบมาทั้งชีวิต เฮ้ย จะถามกูทำไม
Lemon, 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 lemon.
น้ำ ไม่มีเลยสักหยดโอ้ยหิวน้ำไม่ไหวแล้วทำไมอากาศมันแห้งแท้เหลา <laughs> เอาไงดีวะ เอาวะ แต่ฝนฟ้าเมื่อไรมันจะตกแล้วเนี่ย ทนไม่ไหวแล้วขอหน่อยแล้วกัน ใครยิงกู ไอ้
Lemon, lemon, lemon,
มึงยิงกูทำพ่อมึงเหรอ
lemon, lemon, lemon.
ขุดไล่พี่น้ำมาอยู่ข้างล่างนี่แหละไอ้เฟสเฟ่ทำไงดีล่ะเนี่ยไม่มีอะไรที่ขุดเฮ้ยนั่นไง นั่นไงก๊อกน้ำซันว่าหัวทองเหลืองสวรรค์ประทาน สบายเลยกูหายเมื่อยไปเยอะเฮ้ยเสียงอะไรวะพี่เฮ้ยช่างมัน
Lemon, lemon, lemon,
เฮ้ยขุดต่อจะถึง น้ำแล้วเนี่ย
lemon, lemon, lemon.
อยากกินบ้างอ่ะแล้วชวนผมมาแต่งตัวแบบนี้นะระวังเสื้อมันต่อนะพี่ มาเดี๋ยวกูโชว์เมฆให้ดูเตือนแล้วนะเอ้ยโอ้โหกูว่าแล้วโอ้ยโอ้ยหัวทิ่มโอ้ยไปแล้ว
Lemon, lemon, lemon,
ไม่น่าตามมันมาเลยเอ้ย
lemon, lemon, lemon.
โอ้ยเหนื่อยเฮ้ยเราก็เหนื่อยเฮ้ยพี่เฮ้ยสายยางเฮ้ยสายยางน้ำเฮ้ยสายยาง วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปน้ำอยู่ข้างหน้าวิ่งต่อไป เหมือนวิ่งโอลิมปิกเลยโอ้ย ไกลเหลือเกิน โอ้โหเฮ้ยทางมันคุ้นๆกูว่าแล้ว ไอ้เฟสเฟ่ เฮ้ย
Lemon, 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 lemon.